สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาท่องบทอาขยาน สามัคคีเภทคำฉันท์มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติการแสงเขียวเลขที่ 14 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธิพรคำนึงเลขที่ 18 ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายนภัสพุ่มทองเลขที่2
สวัสดีครับผมนายอาจารย์ถาวรพันธ์เลขที่ 11 ครับ
ผมชัยวัฒน์พัฒนะเลขที่ 10 ครับ
พึงมันญาติยึด สู่ประพฤติสงวนพัน หรือลิษยาอัน อุปเฉทไมตรี ดังนั้นนะหมู่ใด ผิดบ่ได้สมัครดี พร้อมเพรียงนิพัฒนี ละวิวาทระแวงกัน หวังเทินมิต้องสง สยคงประสบพลัน ซึ่งสุขเกษมสัน หิตากอ ทาวิการ ใครเล่า จะสามารถ มนะอาจระรานหาร หักล้างบ่แหลกลานก็เพราะพร้อมเพราะเพียงกัน กลวยกล่าวอะไรฝูง นระสูงประเสริฐคลัน หรือสัพพสัตอัน เฉพาะมี ชีวีคลอง แม้มา ขีดกิ่งไม้ ผิววะใคร จะใครลอง มัดกรรม กระนั้นปองพระละหัก ก็เต็มทน เราไหน ที่ไมตรี สละลี นะหมู่ตน กิจใด จะควายควร บ่มิพร้อมมิเพลียงกัน อย่าปรารถนาหวัง สุขะทั้ง จะเลินอัน มวลมา อุบัติบัน รู้ช ไหนบ่ได้มี ปวงทุกข์พิบัติสัน พระพยันตรายกลี แม้ปราชญ์นิยมปรี ปีประสงค์ ก็ทรงทรง ควร ประชุมเช่น คณะเป็นสมาคม สามัคคีปารมพระมิพัฒทรำพึง ไปมีก็ให้มี ผิวะมีก็คำนึง เนื่องเพื่อ พิโยจึง จะประสบ สุขาลัย ขอบคุณค่ะ
เสื้อบัวบริ